สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูอายอีกแล้วนะคะ เอ๊ะไหนใครมาแล้ว ใครมาแล้วยกมือให้ครูอายดูหน่อยใครเข้ามาเรียนห้องครูอายแล้วนะ ไหนมีใครเข้ามาหรือยัง มีใครเข้ามาหรือยังนะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่อง หน่วยกลางวันและกลางคืน เราจะมาเรียน รู้ว่ากิจวัตรประจำวันในช่วงกลางวันของเรานั้นมีอะไรบ้าง
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างและประโยชน์ของกลางวันกลางคืนไปแล้วนั้น
ยกตัวอย่างเช่น
ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราจะทำในเวลากลางวันกันค่ะ เอ๊ะแล้วในเวลากลางวันเนี่ยเด็กๆทราบไหมคะว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ว้าว มีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะที่เราทำกันในตอนกลางวัน กิจกรรมแรกนะคะ ตื่นนอนในตอนเช้า เอ๊ะเด็กๆคนไหนเนี่ยตื่นนอนกันตั้งแต่เช้าบ้างคะเนี่ย ยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิคะ โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เก่งมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อไป กิจกรรมอะไรนะ หลังจากที่ตื่นนอนกันมาแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้อง อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ชำระร่างกายให้สะอาด ใช่แล้วค่ะ พร้อมที่จะไป รับประทานอาหารในมื้อเช้าเนี่ยนะคะ จะเป็นอาหารเนี่ยสำคัญมากๆเลย เด็กๆทุกคนน่ะต้องทานอาหารด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไป ว้าว เด็กๆก็ต้องไปไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ไปโรงเรียน เอ๊ะ แล้วเด็กๆคนไหนเนี่ย ไปโรงเรียนกันอย่างไรบ้างคะ โอ้ คุณพ่อคุณแม่ไปส่ง ไปรถ อ๋อ ไปรถตู้ หรือว่า ไปรถโดยสารประจำทาง เก่งมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปเมื่อถึงโรงเรียนแล้ว เด็กๆก็จะได้เล่นกันอย่างสนุกสนานกันที่สนามเลยใช่ไหมคะ ได้เล่นกับเพื่อนๆเยอะแยะเลย กิจกรรมต่อไป เมื่อถึงเวลาที่เล่นสนามเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องเข้าไปเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ เรียนรู้ความรู้เรียนหนังสือ หรือทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะที่คุณครูเตรียมไว้ให้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วว่า กิจวัตรประจำวันในช่วงกลางวันหรือกิจกรรมในช่วงกลางวันของนักเรียนแต่ละวันนั้น มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยอะไรนะคะเด็กๆ ตื่นนอนต้องล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยใช่ไหมคะสองเลย รับประทานอาหาร ให้ครบ5 หมู่ร่างกายจะได้แข็งแรงโตเร็วๆนะคะ ข้อที่ 3 นักเรียน ใกล้ช่วงปิดเทอมใกล้ช่วงเปิดเทอมแล้ว นักเรียนต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะ อีกไม่นานนะคะนักเรียนเดี๋ยวก็จะเปิดเทอมแล้วจะได้พบกับครูอายแล้ว จะได้มาเรียนหนังสือที่โรงเรียน จะได้เล่นกับเพื่อนๆ มีกิจกรรมมากมายเลยที่รอนักเรียนอยู่ วันนี้ครูอายสอนพอแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมอะไรนะทำใบงานให้เรียบร้อยให้สวยงาม ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ